สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA23 Career Mode Player นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 28 แล้วนะครับผม ก็สำหรับ EP นี้นะครับ เราจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางด้านคาร์ไลล์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีก 2 นะครับนะฮะ แล้วก็ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ สามารถ เอาชนะครับ รู้สึกจะเป็นสโต๊กอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อทีมไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอย้อนดูหน่อยนะ ก็กดไปถึง 9 ประตูเลยนะครับในที่แล้ว เป็นสโต๊กพอร์ตครับ สโต๊กพอร์ต แล้วก็คู่แข่งเราในนัดนี้นะครับ นี่ครับ คาร์ไลล์ยูไนเต็ดก็ พวกเขาเนี่ยลงแข่งไป 17 นัดนะครับ แล้วก็ชนะ 3 เสมอ 9 เลยนะครับ แพ้ 5 ยิงไป 18 เสีย 19 ครับ ผลประตูได้เสียมี ติดลบ 1 ครับ แล้วก็มี 18 คะแนนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราเนี่ย ลงแข่งไป 17 ชนะรวดนะครับ ยิงไปถึง 104 ประตูครับ เสียเพียงแค่ 9 ประตูเท่านั้นนะครับ ผลประตูได้เสียเนี่ย 95 มี 51 คะแนนครับ ตอนนี้เรานำโด่งแบบ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งหลังเราไว้ได้นะครับ เพราะว่าฟอร์มเราเนี่ย กระฉูดแตกร้อนแรงมากนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะไปลุยกันเลยนะครับสำหรับ ศึกฟุตบอลลีก 2 นะครับ ก็ นี่นะครับมอร์ตัน คือมอร์ตันเนี่ยได้รับโอกาสลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยสภาพความฟิตจะแย่มากนะ แต่ว่า ผู้จัดการทีมเนี่ยก็ยังส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โอเค แล้วก็ ผู้เล่นเพื่อนเราหลายๆคนก็ยังมีสภาพความฟิตที่ก็ไม่ค่อยจะเต็มร้อยกันสักเท่าไหร่นะครับนะฮะ อ่ะก็ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ผมก็ต้องรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยผมกดไลค์นะครับผมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ โอเคครับไปลุยกันเลย
One man, the focus of attention. A free scoring performance when last we saw him. How about on this occasion? Stay with us. Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down. I'm Derek Rae and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson. I'm very excited to be able to bring you live action from League Two coming up. How do you see it panning out, Stuart?
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
ซึ่งเมื่อประมาณ 2 นัดที่แล้วหรือยังไงเนี่ยนะครับผมถ้าที่ผมจำไม่ผิด คือเราได้รับอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ แล้วก็ ได้พักไปรับนัดหนึ่งไม่ได้ลงแข่งขันครับ แล้วพอกลับมาได้เนี่ยเราก็ไปถล่มเมื่อนัดที่แล้วนะครับ ก็ยิงได้คนเดียวรู้สึกจะ7ประตูเลยนะครับ นะฮะ ก็กลับมาด้วยฟอร์มมันร้อนแรงครับ แล้วก็มีการเข้าสกัดที่หนักหน่วงด้วยนะครับ เมื่อนัดที่แล้วที่เราลงทำการแข่งขันก็ ยังดีที่เราไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งคู่แข่งแต่ละทีมเนี่ยที่มาเจอกับเราเนี่ยส่วนมากเขาก็จะรู้นะครับว่าเราเนี่ยเป็นตัวสำคัญของทีมนะครับเขาก็จะมาคอย marking คอยมาเข้า stun เข้าบีบ press ไวใส่เรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยครับ เขาก็จะไม่ให้เราได้ เล่นง่ายได้เลยครับ
And here's the starting 11 for Salford City.
แล้ว11ตัวจริงครับ
Well, although we have it down as a 4-5-1, it's actually more likely to be a 4-2-3-1.
ทางด้านเจ้าบ้านซันฟอร์ด ซิตี้ครับ
They play with two holding midfield players, a number 10 and two wingers.
มาด้วยแผน 4-2-3-1 ครับ
The system has a nice balance to it.
This is the lineup for the visitors today.
ทางฝั่งผู้มาเยือนครับ
Well, when you see it like that, their central midfield players look a little bit isolated.
คาร์ไล ยูไนเต็ด
But I'm expecting the two fullbacks to push up to make it more of a 3-4-3.
มาด้วยแผน
And I think we see a lot of positional rotation in this starting 11.
5-2-3 ครับผม แผนหลัง 5 อีกแล้วครับ ส่วนมากเนี่ยแผนหลัง5เนี่ยโดนเรากระหน่ำยิงไปโอ้โหเยอะนะครับ ไปครับ
And now they get the ball rolling.
ตอกส้นมาจังหวะนี้โดนเข้ากดดัน2คนครับแต่ยังได้อยู่ วางยาวมาแต่ว่าโบตันครับยังขึ้น พักอกได้ในจังหวะนี้ ส่งไปที่ไบลี่ครับ
Bailey.
เลี้ยงพาบอลขึ้นมา
He has time to play it over.
แล้ว โยนมาจังหวะนี้เราขึ้นครับแต่ว่าไม่ถึงบอลครับเพื่อนชงมาแล้วลอง กดจังหวะนี้
Terrific block.
อีกครั้งหนึ่งโอ้โห
Well, a strong glove on the ball from the keeper.
สอง จังหวะ ติดๆของเราครับแต่ว่ายังไม่เป็นประตูนะครับ
Alfie McCalmont. And he read it well, intercepting it.
แล้ว ยังไงครับจังหวะนี้วัด เลี้ยงพาบอลขึ้นมา
Moving forward effectively.
พยายามจะส่งให้มอร์ตันครับแต่ว่าติด
Mellish. Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart. What are you expecting to see from him?
แพทริกโยนมา
Well, he's been in fine form in the league, as you can see from those stats, and it's going to be a real test.
แล้ว ได้จบแต่ว่า
In the opinion of the referee, that is a penalty.
ไปติดบล็อกแล้ว เป็นแฮนด์บอลนะครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษครับ บอลเนี่ยไปติดแขนของวอเซลนะครับ มองไม่เห็นนะครับจังหวะกล้องจับไปเนี่ยแต่ว่าผู้ตัดสินเห็นแล้วครับว่าเป็นแฮนด์บอลก็เป่าให้จุดโทษทางฝั่งผู้มาเยือนครับ
This to make it 1-0.
ยิงไปแล้ว เรียบร้อยครับ
And in it goes,
นิ่มๆเลยครับ
as coolly as you like.
พุ่งไปผิดทางนะครับ
Never in any doubt from the spot.
นาทีที่8ครับผม ทางฝั่งผู้มาเยือนครับคารายูไนเต็ด ยิงขึ้นนำเจ้าบ้านครับ 1-0
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball's hit down the side of him.
ยิงไม่ ได้ว่ายิงแรงนะครับแต่ ว่า
It's a strange one in the end.
โอ้โหผู้รักษาประตูเราเนี่ยพุ่งไปผิดทางนะแปไปแบบนิ่มๆเลยครับ ถือว่าเหนือชั้นครับการยิงแบบนี้ จอร์แดนกิฟสันนะครับ
1-0 then.
บอลอยู่ที่เราครับตอนนี้ล็อก เลี้ยงหลบมาสวยครับ แล้วโอ้โห
Well, he stopped them in their tracks.
แบ็คครับวิ่งมาตัดไปได้จังหวะนี้แล้วตัวเล็กเก็บได้ครับ ตบไปที่ตัวเล
He could pick out a teammate.
ส่งมาสวยครับ
Veering in field here.
แล้วปั่นไปโอ้ โห
Well, it might still work out for them.
ผู้รักษาประตูครับยัง กระโดดเซฟ
Oh, it comes to nothing in the end.
ไปได้ครับจังหวะนี้
Really should have made more of that.
Well, what a good piece of goalkeeping that was. But the equaliser can't be long in coming, surely.
จังหวะ ลองปั่นด้วยขวาของเรานะครับ มีโอกาสจบนี่ประมาณ3ครั้งนะครับสำหรับตัวเรา แต่ยังไม่เป็นสกอร์นะครับ
Well, not a bad plan of action, but through to the goalkeeper it goes.
วางมา ลูกนี้ก็ ลึกเกินไปครับ มันอยู่ที่แม็กคันนี่
Vassell.
วอเซลส่งที่วัดเห็นเราครับจ่ายมา ล็อกแล้วสวยครับ จังหวะนี้
Might be able to get in behind the defence. And a chance to level it.
ยิงด้วย ซ้ายเรียบร้อยครับ
And they've done it to square the game once again. Exhilarating.
1-1ครับ
Well, as you can see, this was always coming.
จังหวะ หลอกแล้วหนีตัวประกบมานะครับ2 คน
They've been piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
ลากมากดด้วยซ้ายครับ นี่ครับเงยหน้ามองก่อนแล้วนะครับแล้วก็ ง้างเท้ายิงเลยครับ จังหวะนี้
So back underway.
นาทีที่16 ครับ
They've levelled it at 1-1 here.
ทางเจ้าบ้าน
Well, news of a goal in one of the other matches.
ตีเสมอผู้มา เยือน
Over to Alex Scott.
วางขึ้นไป ติดที่ตูเลครับ
Yeah, it's a goal for Swindon Town.
แต่ว่าโดน สไลด์จังหวะนี้กิฟสัน
They're back level. It's 1-1 with
แต่ว่าสไลด์ที่บอลนะผู้ ตัดสินก็ปล่อยเกมเล่นต่อ
Alex keeping us right up to date.
แมคคันนี่ส่งมาที่เราเราก็ไปครับ เห็นมอร์ตันวิ่งทำทางแล้วแทงขึ้นไปให้แล้วถึงด้วยครับ
Now can they create something? Well, strong play to hold the ball up.
มอร์ตัน ไปไม่ได้ส่งกลับมาที่เรา ล็อกหลบมา เลี้ยงเข้ามา โอ้โหจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ จังหวะจะ เลี้ยงผ่านแต่ว่าไม่ผ่านนะแพทริกตอนนี้ จ่ายมา
Gordon.
ที่กอร์ดอนป้ายออกไป
Charters. Good movement.
แล้ว จ่ายกลับมาที่กอร์ดอน จ่ายลอดขาสวยครับจังหวะนี้ตบกลับไปไม่ดีครับ
Splendid defending, and it needed to be.
บอลมันย้อนหลังนะครับแล้วมอร์ตันโยนให้เราจังหวะนี้ป้ายไปให้เพื่อนก่อน แมคแคนนี่ม้วนกลับมา ส่งมาที่เราครับเราก็เลี้ยงโอ้โหยังไม่ผ่านอีกแล้วครับ บอลมันไม่ค่อยเชื่องเท้านะครับ เมื่อสักครู่
Giving the ball to the opposition that time.
มอร์ตันเห็นเราครับ เราก็ป้ายไปที่เพื่อนดูเลยส่งมาเพื่อน
Toure.
พอดเข้าไปแล้วมอร์ตันได้มงครับโอ้โห
Well, far from the ideal header, and the goalkeeper had it all the way.
แต่ว่า น้ำหนัก บอลเนี่ยมันเบาครับ คือมงถากๆนะครับเฉือนๆ
Melish.
โยนขึ้นมาอีกแล้วครับเน้นบอลโยนนะครับทางด้านผู้มาเยือน
Well, real difficulty keeping the ball.
แต่ว่า ยังไม่แม่นนะครับ วัดส่งขึ้นมาให้มอร์ตัน มอร์ตันเลี้ยงขึ้นมาให้ไบลี่ครับจังหวะไบลี่เบิ้ลกลับไป
Not a clear foul, but the referee letting the play flow.
ที่โบตัน
What?
วัด แมคแคนนี่ส่งมาเราโอ้โห
Pass after pass, keeping their opponents moving.
โดนบีบไว้นะครับจังหวะนี้ คือจับบอลแรกได้แล้วโดนเข้าเลยครับ
Patrick. Gibson. I must say, this looks promising.
กิฟสัน เลี้ยงขึ้นมา
And credit is due for that good piece of defending.
สวยครับ ตูเลนะครับที่เข้าไปกดดันเมื่อสักครู่แล้วแย่งบอลกลับมาได้ครับจังหวะนี้เราได้สวน โอ้โห สองคนครับไม่ผ่าน
Salford City will get the throw in.
แล้วผู้ตัดสินมาย้อนให้ใบเหลืองนะครับ เทเลอร์ครับ
Rather than stop play immediately, the referee waited and now decides on a yellow card.
ไม่รู้ว่าไป เข้าหนักจังหวะไหนนะผมก็ไม่ทันมอง โอเคส่งไปก่อนครับเล่นง่ายๆตอนนี้ขึ้น เกมค่อนข้างยากครับ
Well, sitting deep like this might be a dangerous game.
เราโดนประกบนะครับตอนนี้
What?
โอเคเพื่อนส่งมา ยกขึ้นไปครับ เพื่อนหมกกลับมา
And a penalty awarded.
แล้ว จังหวะนี้ เป็นแฮนด์บอลครับ
Spot kick coming up.
น่าจะเป็นแฮนด์บอลจังหวะที่เราตักไปให้เพื่อนนะ บอลนี่ไปโดนแขนนะครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับจังหวะที่เรายกมา นี่แหละครับ โอ้โหเจ้าตัวก็ เซ็งนะครับบอลไปโดนมือนะครับ เป็นจังหวะจุดโทษลูกที่2นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เป็นทีมเยือนนะครับที่ได้ยิงจุดโทษแล้วรอบนี้จะเป็นเราครับ
This for 2-1. The keeper going in the right direction and saving it.
โอ้ โหแต่ยังปัดออกไม่ได้ครับโอ้ โหนี่คือมันคือจุดอ่อนของเรานะครับการยิงจุดโทษเนี่ย
Just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
น้ำหนักบอล ดีแล้วนะครับแต่ว่า นี่ผู้รักษาประตูยังพุ่งไปถูกทางครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ คือผมวางเท้าทุกอย่างมัน perfect หมดแล้วนะครับ น้ำหนักการยิงการวางเท้า แต่มันติดแค่ทิศทางการยิงแค่อย่างเดียวเลยครับที่ หลายๆครั้งที่เราได้รับโอกาสยิงจุดโทษเนี่ยส่วนมากจะพลาดนะครับโอเคเปิดเข้าไป
Played over.
เราได้ขึ้นโขกจังหวะนี้โอ้โหยังปัด
Oh, a really good header, but the goalkeeper there to cover up.
ออกไปได้ครับ จังหวะที่วัสเซลได้ขึ้นโขกเมื่อสัก ครู่
Corner again.
โอเคครับเราจะได้เปิดกลับไปใหม่ครับ แฟนเจ้าบ้านก็เฮครับ เปิดไปที่เสาสองนู่นเลย
And now the delivery.
โค้งได้ควิดเรียบร้อยครับ
And a headed goal it is!
เป็นคนเดิมเลยครับวัสเซล
Right on cue.
นี่ครับคนเดิมเลยครับที่เราเล็งไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะเปิดไปที่เสาสองให้กับกองหลังนะครับที่ เติมเกมขึ้นมา เล่นลูกตั้งเตะนะครับ
Well, here it is again. It's a good delivery from the corner, and then what a great finish as well.
มาดูจังหวะ นี้ครับจังหวะเปิดด้วย ขวาของเราแล้วบอลมันโค้ง วืบ
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
ไม่ครับ
It's a great goal.
สอดขึ้นมาโม งครับ บึ้มเข้าไปครับ คือเราเล็งเหลี่ยมนี้ไว้อยู่แล้วนะเพราะว่า ถ้าเป็นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยน่าจะมีพลังการโหม่งที่ สูงนะผมก็เล็งไปที่บริเวณตรงนั้นแล้ว
Well, as they kick off again, 2-1 the current state of affairs.
2-1ครับ
Gibson.
กิฟสัน
Quick ball to perhaps catch them out.
คอร์ด เข้ามา ล้นครับจังหวะนี้
Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say. Well, a goal update for us to know about.
ขึ้นมง
Let's hear more from Alex Scott.
โอเค แต่ว่าจังหวะเบิ้ลกลับมาไม่ดีครับตูเร
It's a goal for Stevenage. They're the first on the score sheet here with 41 minutes on the clock.
แพทริกเสียบอล ครับ มามอร์ตัน
Alex, thank you very much.
เรา แตะกลับมาแล้วไปครับจังหวะหลอกสวยครับ ไปมอร์ตัน
Morton.
มอร์ตันมอร์ตันยึกยักโดนเสียบแล้วบอล
It's there for him. He scored once already and close to making it a double.
โอ้โห มอร์ตันป้ายมาให้เรา ครับ
Well, every time he gets on the ball, he looks a real danger today.
เด้งค้างเท้า ยิงด้วย ขวาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูก็ยัง อุตส่าห์โอ้โหปฏิกิริยาไวนะครับลูกนี้ คือเซฟยากนะครับแต่ว่า ยังสามารถ เซฟไว้ได้ครับ ลูกเรามันกำลังจะพุ่งไปที่เสาไกลแล้วนะครับ ปฏิกิริยาดีจริงๆครับ โอเคครับ มา ไปที่จุดนัดพบ
Corner kick played in. Well, they couldn't take advantage of the chance.
ลูกนี้เพื่อนขึ้นหม่งไม่ได้ครับ ล็อกกลับมา โดนหลอก โอ้โหแต่ยังได้อยู่ครับ
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
ยังไงครับ จังหวะแหวกเข้าไปของเรา เพื่อนส่งมาให้แล้วเข้าขวาครับได้ ง้าง เท้า
Happy to take on the shot. Might still be able to do a bit of damage. And that'll be offside.
แล้วออฟไซด์เหรอครับเนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่ จังหวะได้ง้างเท้าของเราครับยิงจากนอกกรอบเขตโทษนะครับ ไบลี่อยู่ตำแหน่งล้ำหน้าพอดีครับ ทดเจ็บ3 นาทีครับกำลังจะครบเวลาแล้ว แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับครึ่ง
And the managers will now deliver their half-time team talks.
แรก ก็ 2-1ครับ
We're at the end of 45 minutes in this game.
สำหรับ ครึ่งแรก เกมค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ กลับรับชมเกมกันต่อเลยครับในช่วงครึ่งหลัง
Away they go again. Second half is underway here.
ผลสรุปแล้ว ในนัดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับเพราะว่านำห่างแค่ลูกเดียวครับแมคเคนนี่ เลี้ยงขึ้นไปส่งให้มอร์ตันมอร์ตันเหลือบเห็นเราครับวางยาวมา เราล็อกกลับไป เลี้ยงแล้วก็หลอกครับจังหวะนี้ หลอก อีกทีนึงครับ
Chance to play it in.
คอร์สเข้าไปครับ
The delivery. A very effective clearance.
เกือบถึงนะครับจังหวะนี้ จังหวะคอร์สด้วยขวา แพทริก ส่งกลับมาให้กิฟสัน
Gibson.
ยังไงครับ
Gordon.
กอร์ดอน โอ้จังหวะ
Omari Patrick.
จ่ายบอลค่อนข้างที่จะเน้นมากขึ้นนะครับสำหรับฝั่งผู้มาเยือนแล้ว
Using all his defensive acumen to cut it out. Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
เป็นฟรีคิก ครับ มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นครับทางฝั่งผู้มา เยือน
Time for a change then.
เดนิสลงมา ฟรีคิกได้ลุ้นเลยนะครับระยะนี้ วิ่งหลอกแล้ว
Perfect technique,
หลุดกรอบออกไป ครับ
but no reward, sadly, for him.
Yeah, he's hit it really well, but I think he knew it was always going past the post. He's unlucky, though.
เหมือนจะ ยิง ผิดเหลี่ยมไปเยอะครับ เจ้าตัวก็เสียดายครับ ฟรีคิกระยะได้ลุ้นเลยเมื่อสักครู่แต่ว่ายิงได้ไม่ดีครับ
Vassell applying vigorous pressure.
โอ้โหจ่าย ติดครับวัสเซล แพทริกส่งให้กับกิฟสันส่งกลับไปที่แบ็ก กิฟสันอีกครั้งหนึ่ง กลับไปที่แบ็กอีกครั้งหนึ่งยังไงครับ เข้าไป แย่งมาได้ครับบอลที่วัสเซลส่งให้ที่มอร์ตันมอร์ตันเห็นเราแล้วครับ
Now, counter-attacking possibilities here.
แล้วก็วิ่งไปครับกระชากขึ้นไป
Will they profit from this situation?
โอ้โหจังหวะ
Well, it petered out.
กำลังจะแตะบอลอีก จังหวะสุดท้ายนี่ไม่ทันครับ
And plenty of scope to be creative in that wide position.
ตูเล วิ่งตามกิฟสันไปครับจังหวะนี้มีความเร็วนะครับตูเล
Now he must favour the cross.
สวยครับ จังหวะวิ่งไปบังลูกเปิดมาสักครู่แล้วตบกลับเข้ามา แดนิสส่งมา ติดครับ ยังได้อยู่ รักษาประตู ตูเลจิตใจขึ้นมาวัดสวย ไปส่งให้มอร์ตัน
Callum Morton.
มอร์ตัน เห็นเราวิ่งทำทาง
Toure.
ตูเลสวยครับจ่ายให้เรา
Takes aim! And a goal!
เรียบร้อยครับ ไม่ต้อง แต่งตัวเยอะครับ
They've added to their lead. Much needed security.
ไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะมากครับจับบอลจังหวะแรกแล้วสับไกลยิงได้เลยครับเพราะว่าบอลมันเข้าเหลี่ยมเท้าข้างถนัดพอดีครับ นำห่างครับผมจังหวะ นี้เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ
Well, look at this again.
จังหวะตูเล
No real power, but great understanding of the situation.
แลบเติมขึ้นมาแล้วจ่ายแทงมาให้เราเลยครับ
That's an excellent goal.
คือพอเราจับบอลได้เนี่ยพอเราพลิกตัวกลับไปเนี่ยมันโอ้โหมุมมันพอดีเลยครับ กดด้วยขวาเต็มข้อครับลูกนี้ บอลมันพุ่งแรงครับ ท่านเจ้าอาวาสก็ดีใจครับ น่าจะ มีผลการแข่งขันที่ดีครับในช่วงนาทีที่60ในนำห่างแล้วมอร์ตันถูกเปลี่ยนตัวออกไปครับจังหวะนี้ ก็ก่อนเกมนี่สภาพความฟิตนี่ก็ไม่ได้ฟิตอยู่แล้วนะครับ ถูกเปลี่ยนตัวไป ในจังหวะนี้
So a half an hour remaining. So the ball is moving again.
ยังไงครับ
We've been treated to 4 goals.
วางยาวมา
3-1 the score.
ส่วนมากเขาจะวางมาให้กิฟสันนะครับ โอเคแต่ตู้เล่เรามีความเร็วนะครับวิ่งแบ็กซ้ายเรา เหมือนที่โบตัน
Well, as you can see, the hosts have had most of the ball and have used it really well today, particularly in the midfield areas.
เงยหน้า มองแล้วเห็น เราครับโยนมา แล้วถึงด้วยครับ ส่งไปให้กับ ตูเล
And I expect more of the same as the game goes on.
สมิธเอา ตัวบังบอลครับโดนเข้า
Well, that's right, and unusually they don't have the ball on this occasion.
2 คนแล้ว เสีย บอลครับจังหวะ นี้โดนเข้าหน้าหลังครับ
McCalmont.
แพทริก เสีย บอลครับ
Well, he was in the right place to intercept.
แมคแคนนี่ส่งมาให้เรา เห็นสมิธวิ่งแล้วจ่ายติดครับโอ้โหจังหวะนี้เราวิ่งโอ้โห เสียของเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่
Whelan.
ไปเล่นเสียบอลครับ
An alert intervention.
จังหวะนี้ บอลอยู่ที่เรา แทงขึ้นไปไม่ดีอีกแล้วครับเราโอ้โห
Counter-attacking very much an option. And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
บอลมาตาย ที่เรา 2 จังหวะแล้วนะครับ แล้วยังไงครับสวยครับวอสเซลยังอ่านเกมดีครับ บอลอยู่ที่ไบลี่
Well, a goal update for us to know about.
ล็อกกลับมา
Let's hear more from Alex Scott.
จ่ายขึ้นมาให้สมิธ
Yeah, another goal for Swindon Town.
ตบกลับมา บอลอยู่ที่เรา
They're now behind by one with 69 minutes played.
ส่งกลับไปก่อนครับโดน ประกบ 3 คน กาเบียด
Thanks for the update, Alex.
ยังไงครับ แมคแคนนี่ แล้วเราเห็นเพื่อนครับยกไป เก็บเล่นไม่ได้ครับโอ้โหแต่ว่า
Vital interception. The danger was very real.
บอลออกไปแล้วครับจังหวะนี้
And the referee blows for a foul.
โอ้โหแล้วเป็นรู้สึกจะเป็น
And a substitution in the offing.
แฮนด์บอลของตูเลนะเมื่อสักครู่นี้ เสียของอีกแล้วครับจังหวะยกมายังไงครับเข้าไปกดดันก่อนครับ
Gibson now.
กิฟสันเลี้ยงขึ้นมามีตูเลตามประกบอยู่นะครับ เอาตัวบังไว้ แล้วตูเล
Corner coming up.
เป็นเตะมุมครับบอลในจังหวะสุดท้ายโดนตูเลออกไปครับ แล้วก็ตูเลถูกเปลี่ยนตัวออกไปครับในจังหวะนี้จะเป็นเชฟเพิร์ดลงมาแทนครับ รู้สึกว่าจะเน้นเกมรับแล้วนะครับถ้าเชฟเพิร์ดลงมาเนี่ย เพราะว่านักเตะคนนี้นี่ เล่นเกมรับได้อย่างดีนะครับเชฟเพิร์ด
Played over.
โอเคเพื่อนมงมาให้เราครับ ไป โอเคเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนครับ
Quarter of an hour remaining here.
ต้องเซฟแรงไว้ด้วยครับเพราะว่านัดหน้าเรามีโปรแกรมแข่งกลางสัปดาห์ครับล็อกเข้ามาสวย เลี้ยง แทงขึ้นไปแต่ยังติดครับโอ้โห
Intercepting it intelligently.
เชฟเปิดเก็บได้สวยเพื่อนแทงขึ้นไป แมคแคนนี่ไปไม่ได้ส่งกลับมาเพื่อน
Can he play it in?
เปิดขึ้นไปให้กับ
Well, he failed to get it away properly.
ยังไงเพื่อน
And I think the threat has been averted.
เพื่อนเก็บเล่นไม่ได้ครับแต่ว่ามีจังหวะนี้เพื่อนส่งกลับมา โดนจิ้มออกไปบอลเสียที่เราอีกแล้ว แพทริก เห็นเพื่อน กิฟสันนะครับเติมขึ้นมา
Gibson.
ติดครับที่เชฟเพิร์ด เดนิส จ่ายลอดขามาแล้วแพทริกได้จบครับ
It's there for him. Well, it really wasn't a great effort, was it?
ไม่ดีจังหวะ นี้ วางยาวมาจะให้เรานะครับโอเคมงกลับไปก่อนครับโอ้โห
Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
มงแป๊กครับจังหวะ นี้ จะมงคืนให้เชฟเพิร์ดนะครับที่บอลมาตายที่เรานี่ หลายจังหวะแล้วนะครับ
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
เพื่อนก็พยายามจะส่งให้เรานะครับ แบ็กจ่ายไป
Gibson.
ที่กิฟสันกิฟสันนี่ได้บอลเยอะ นะครับ
Well read to ease the pressure.
กิฟสันนี่น่าจะเป็นหัวใจหลักของทีมเหมือนเราแล้วแทง
Well, the seconds are ticking away and the home side in control.
ขึ้นไปให้สมิ ธตอกต้นกลับมา
Stuart, what have you made of this?
Yeah, this has been a good performance.
เลี้ยงขึ้นไปครับผ่านครับ
They've looked really sharp going forward and they've shown a lot of energy.
จังหวะนี้ เลี้ยงขึ้นไป แตะ
They'll certainly be pleased with their overall display up to now.
แตะโอ้โหแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับขาไปอ่อนซะก่อนนะครับโอ้โห ผ่านได้อีกคนสุดท้ายนี่คือจบได้เลยครับ
Gibson. Alfie McCalmont. Now, the situation has changed in one of the other games I'm hearing.
แทง ขึ้นมา ไม่ล้ำด้วยครับเดนิส
Let's go to Alex Scott.
ยิงด้วยขวา เรียบร้อยครับ
Can't miss, surely. Oh, a goal to reduce the deficit.
ตามมาแล้วครับ 3-2 จังหวะ
My goodness, that gets the pot boiling.
ขึ้น มาของเดนิสครับ
It's not over yet.
นี่เป็นตัวสำรองที่ ลงมานะครับ
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
เดนิส สอดขึ้นมา สวยจริงๆครับจังหวะ
Good vision to set up the chance, but there's still plenty to do from here.
แทง ขึ้นมาของแพทริกนะครับ
He hits it so well, though.
โอ้ โห
Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
ยิง
It's a great strike.
หนีมือผู้รักษาประตูครับหมดติดเซฟครับลูกนี้วางเท้ายิงดีมาก ครับ กดเต็มข้อ
You can't really say defences are on top.
เลยครับ
3-2.
โอเคครับเพื่อนวางให้เรา หลอกมาสวยครับ หลอกอีกจังหวะหนึ่ง โอ้โหแต่ว่า
Perfect challenge.
ไม่พ้นนะครับหลอกตัวเองครับจังหวะสุดท้าย
And the referee has deemed that an additional 4 minutes are in order.
คือ เอ้าแล้วจ่ายไม่ ดีครับ จ่ายติดสมิธครับแล้วสมิธลองกด
Well, the keeper had a lot of ground to cover. Splendid save. Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
ทดเวลา บาดเจ็บ 4 นาทีนะครับตอนนี้1 นาทีผ่านไปแล้วครับ ช่วงหลังๆนี้เราเริ่มเล่นไม่ออกแล้วนะครับโดนประกบ เปิดไป
Playing it in.
ขึ้นโมงได้ด้วย ครับโอ้
A really good stop at a critical stage.
ย ผู้รักษาประตู
Well, had that gone in, there was no way back.
ยังกระโดด เซฟไม่ได้ครับ เหนียวจริงๆ
Not much time left now, though.
ครับช่วงหลังๆเนี่ย หกหนีแล้วนะครับ โอเคครับเอาใหม่ครับ เปิดเข้าไป คืนโขงไม่ได้ครับจังหวะนี้
Still not clear.
บอลเก็บได้ที่กาเบียด โยนมาวางมาที่ เรา
A switch of play now.
โอเคล็อกหลบมาโอ้โห ยังอ้าขาสกัดไม่
Well, given away by Salford City.
ได้ครับเก แล้วผู้ ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
And there it is, the final whistle.
ครับ
The home fans are going to be happy with this result.
ก็จบไป ด้วยชัยชนะของซันฟอร์ดซิตี้ครับ
Well, Derek, it was a tight game.
3-2
Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaded it.
ได้เหนื่อยเหมือน กันนะครับสำหรับ เกมนี้
A well-earned victory.
เพราะว่าทางฝั่ง ผู้มาเยือนเนี่ยช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาครับ ก็ยิง2จ่าย1ครับเกมนี้เรา คือยิงเข้ากรอบหมดเลยครับยิงไม่ได้หลุดกรอบเลยนะครับเราเนี่ย แล้วก็ยิงไปติดเซฟบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่สำคัญเลยจุดโทษเราพลาดไปครับ แล้วก็ เกมนี้เราได้ Man of the Match ไปครับแล้วก็เลเวลเราอัพแล้วนะครับตอนนี้ นะฮะ เราก็เท่ากับว่าการที่เรา level up รอบนี้เนี่ยเราสามารถ ปลดล็อก skill ใหม่ได้แล้วนะครับ จะเป็น skill เกี่ยวกับการจบสกอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน Shooting ก่อนอื่นเลยผมจะถอน skill ออกก่อน โอเค แล้วก็มาใส่เท่านี้เราก็ได้ skill ใหม่มาละ โอเค แล้วก็ โอ้ตัวนี้ก็อยากได้อะถ้าเราได้ skill นี้เท่ากับว่าเราจะยิงจุดโทษได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าพลังการยิงจุดโทษเรามันมีแค่70เองนะตอนเนี้ย นะฮะ คือเรายิงจุดโทษได้ไม่ดีเลยนะครับ ใจผมก็อยากได้สายนี้นะแต่ว่าผมคิดว่า เราควรที่จะต้องมาเน้นเรื่องของ speed ได้แล้วครับ ฮะความเร็ว การจ่ายบอลก็จำเป็นนะครับ การเลี้ยงบอลเราก็ยังพอได้อยู่ครับตอนนี้ ค่า stamina เราเยอะมากครับ 97 เอาเป็นว่าผมมาใส่ในเรื่องของความเร็วก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะ โอเคเหลือ1แต้มครับ เหลือ1แต้ม ผมจะเอาแต้มมาฝากไว้กับ อะไรดี นี่แล้วกันได้เรื่องของการยิงจุดโทษด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ ค่าพลังเราขึ้นมา79แล้วครับ เฮ้ยผมเปลี่ยนใจดีกว่าทุกคน ผมเอาตรงนี้ออกนะแล้วก็ เอามาใส่เรื่องของการจ่ายบอลสั้นดีกว่า นะฮะ ว่าค่าพลังการจ่ายบอลสั้นเราน้อยมากนะครับ โอเคตามนี้ครับ อ่ะแล้วก็ แล้วถัดไปเราจะไปเยือนทางด้านของสเตเวเนตนะครับ ซึ่งทีมนี้อยู่อันดับที่4ของตารางคะแนนนะครับผม นะฮะ โอเคหลังจากที่มีเวลาพักแค่3วันนะครับ อ่ะก็มารอติดตามกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ย ผมก็ต้องรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็ต้อง ขอตัว ลาไปก่อน สวัสดีครับ